มาครับผมอยู่กับผมนะเน็คจอมเห้วนะครับไม่ได้ออกหมายมานานไม่รู้ว่าน้าๆน้องๆจะจำผมได้หรือเปล่านะครับผมกว่าจะได้ออกมา test แต่ละทีนะครับผมและวันนี้ผมก็มากับเจ้ามือสอดนะครับก็มีน้องๆหลายคนอยากดูรีวิวมือสอดนะครับผมวันนี้ผมก็เลยจะมาจัดให้อีกรอบนะครับ
จะเป็นยังไงไปดูกัน
ไปดูกัน ตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ปรับศูนย์ปรับอะไรนะ ผมเอามาใส่เลยนะ ก็มีน้องๆเด็กๆนะขอมาแบบว่าอยากอยากได้ปลาแล้วผมผมก็ไม่กล้ายิงนะผมก็ไม่รู้ว่าจะยิงโดนหรือเปล่านะ ก็คือปลาเยอะเลยนะผมตรงนู้นนะเออแต่มันมีปลานิลนี่ตัวเล็กนะ มันอยู่ปูนหายตัวแดงหางแดงนี่นี่นี่ แต่มันอยู่ตรงปูนนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาขึ้นยางดูนะ
เบิ่งในหนวดนั่นเด้อ
โอเคครับผมได้
เออเบิ่งในหนวดเลย
โอ้โห ยางโคตรตึงครับผมนะนะ เดี๋ยวจะยิงให้เด็กนะ
อ่ายิงเด็กเลยยิง
เอ้ยตัวนี้ใหญ่นะผมแต่มันอยู่ตรงปูนน่ะ หางแดงเลยนะ
อ๋อ
นี่ครับผมน้องๆอยู่นู่นนะ
เดี๋ยวอยู่ใกล้เด้อลูกอยู่ใกล้เด้อ
นี่เนี่ยเนี่ยโอ้โหแต่มันอยู่ตรงปูนนะผมยิงไม่ได้ดิ
เออตัวไหนก็ได้ลง ตอนนี้เอา ตอนนี้เอาใบเจียหรือใบอะไรเนี่ยเจียเนี่ย
โอ้ยปลาช่อนขึ้นด้วย
ไหนอ่ะ
โอ้โหไม่ทันว่ะปลาช่อนขึ้นนะผมตรงรูนี้นะแม่งยิงไม่ทันครับผมมันมุดไอ้นั่นนั่น อือหือนั่นนะ ไม่สนน่ะโอ้โหมันโผล่มาแล้วเห็นไหมเมื่อกี้กดกล้องไม่ทันนะครับผม โอ้โห หมิ่นหมิ่นเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ตรงขอบปูนนะ ผมตัดสินใจกระซวกเลยนะเมื่อกี้นะ แล้วไปโดนตัวเล็กโอ้โห เวรกรรมปลาช่อนไม่โดนนะผม เห็นไหมนะนะผมไม่ ไม่น่าเห็นกล้องในกล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่านะมันโผล่ขึ้นมาหน่อยนึงนะผมปลาช่อนนะ ตัดสินใจสับเลยแล้วผมปูนผมก็ไม่สนนะ <laughs> โอ้เสียดายจัดเลยเดี๋ยวเก็บสายก่อนครับ แล้วขึ้นช้าด้วยนะผมผมเลงเมื่อกี้ผมกดกล้องไม่ทันนะเมื่อกี้นะผมปิดกล้องไว้อยู่แล้วมีน้องเข้ามาถามผมนะเมื่อกี้นะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะยิงปลาชักเกอร์ผุดให้ดู ไหนๆก็ออกมาแล้ว โอ้โหร้อนก็ร้อน ก็คือยิงดีมากเลยนะผมตัวนี้นะ ลูกพุ่งออกโคตรดีครับผมขนาดใส่เส้นเดียวนะถ้าสองเส้นนี่คือไม่ต้องพูดเลยครับผม ลูกดอกทู่เลยครับผมเป็นไง ไม่เป็นไร ลูกดอกมีเยอะครับผม
เดี๋ยวรอชม อี พี สองครับผม